นักท่องเที่ยวเดินทางมาชื่นชมธรรมชาติและความงดงามของดอกบัวที่บานเต็มบึงบริเวณสะพานหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมืองพระกันทรวิชัย อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ที่สร้างด้วยความร่วมมือร่วมใจของชุมชนโดยไม่ใช้งบประมาณแผ่นดิน นายนันทวิทย์นาคแสง นายอำเภอกันทรวิชัยเปิดเผยว่า ทางอำเภอได้ร่วมกับจิตอาสาในพื้นที่ขอรับบริจาคไม้เก่าจากชาวบ้าน ก่อนจะร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนบรรยากาศที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย ช่วงหยุดยาว สี่ วัน มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาขึ้นภูกระดึงกว่า สองพัน คน เพื่อชมความงามทางธรรมชาติ และสัมผัสประสบการณ์เดินขึ้นภูที่ยากลำบาก โดยจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากขึ้นก็ทำให้ลูกหาบมีรายได้ และร้านค้าบนภูกระดึงก็สามารถขายสินค้าสร้างรายได้ให้ชุมชน ที่จังหวัดนครราชสีมามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายภาพกับกังหันลมยักษ์ สิบสอง ต้น บนอ่างเก็บน้ำตอนบนยอดเขายายเที่ยง ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำมาติดตั้งไว้ผลิตกระแสไฟฟ้า และยังเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ ปั่นจักรยานชมวิว ชมสายหมอกและแสงแดดอ่อนๆยามเช้ายอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้วันหยุดเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น ซึ่งวันนี้ท้องฟ้าเปิดมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ หก องศาเซลเซียส จังหวัดนครสวรรค์นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวชมความงามของทุ่งปอเทืองที่บานสีเหลืองสะพรั่งเต็มพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ ในตำบลลำพยนต์ อำเภอตากฟ้าก็ทำให้เศรษฐกิจการค้าขายในพื้นที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับที่จังหวัดกำแพงเพชร นักท่องเที่ยวเดินทางเที่ยวชมความงามที่บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง อำเภอเมืองกำแพงเพชร เพื่อกราบไหว้ขอพรจากพระร่วงเพื่อความเป็นสิริมงคล และลงแช่น้ำพุร้อน ซึ่งก็มีความร้อน สี่สิบถึงหกสิบห้า องศาเซลเซียส สามารถช่วยแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดข้อ อาการบาดแข็งข้อติดข้อเคล็ด หรือว่าข้อแพลงรวมถึงโรคผิวหนังได้ค่ะ